นะครับทีนี้เป็นการถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ ของ Toyota Toyota Tiger นะครับ ดี โฟร์ ดี มันเกียร์ จะใช้สามลิตรนะครับ จี แอล ห้า เหมือนกันนะครับเบอร์เก้าสิบ เฟืองท้ายสอง เกียร์สามลิตร น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องเท่าไหร่ครับหกลิตรบ่ หกลิตรนะครับน้ำมันเครื่อง ข้อมูลจะ ต้องขึ้นนะครับ ขึ้นไม่แรง
เอาได้บ่เจ็บ
เห็นไหมครับ จะมีน็อต ตัวบนตัวล่างนะครับ หมุนออกจะตบขึ้นบนนะครับ ส่วนไอ้ตัวล่างจะ ตีไปข้างหน้านะครับ ดูลักษณะการหมุนนะครับ อันนี้น้ำมันน้ำมันเกียร์นะครับเบอร์เก้าสิบนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวิธีเติมก็เหมือนกันนะครับเติมให้มันล้น เราก็จะใช้ตัวนี้เติมนะครับ พระเอกของเรานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสาม สามถึงสี่ลิตรนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้นะครับ กดแชร์ กดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ